Just get paradise. Feel the music, gonna take this.
โอเค โยฮาสวัสดีสวัสดีทุกท่านที่เช่นเคยนะอยู่กับข่อยจอห์นนี่ว่า JackieMan Channel เนาะ วันนี้เราสิกลับมากับคลิป reaction อีกแล้ว แล้วก็รถมาอีกแล้ว ไอสัตว์ โอเคครับ กลับมากับคลิป reaction เนาะ เป็นตัวอย่างหนังเต็มเนาะ ของเป็นหนังไทย กับหนังที่มีชื่อว่า Operation Undead เนาะ Inesta ไอ้ประมาณ Undead ซื่อๆ สพหนึ่งเนาะ สมรภูมิคืนชีพ Operation Undead Official Teaser เนาะ จาก Major Group โอเคเราไปอ่าน description กันนิดนึง เมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งกำลังปะทุ สยามกำลังถูกรุกราน อะไรวะ อุดมการณ์ถูกตั้งคำถามว่าถ้า ‘พวกมัน คือหนึ่งในครอบครัวเราจะต้องปกป้องใคร งง ตัวอย่างเต็มพ ชพหนึ่ง สมรภูมิคืนชีพ ผู้กำกับก็ตามนี้เลยทุกคน ไปดูไปเบิ่งใน description ได้เนาะ สิทิ้งลิงก์ไว้เป็นอ่าอ่าเครดิต โอเค แล้วก็มี Official เอ็ม วี Official ต่างๆของอันนั่นเนาะ ติดตามได้ของ Major Group เนาะ โอเค เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องซอมบี้เนาะ ซอมบี้แบบจริงจังเลย ไทยยังบ่เคยมีเลยแบบซอมบี้ที่ว่าจริงจังอะนะ มีแต่แบบอ่าผสมความตลกอิหยังเข้าไปหั้นนะ อันนี้จริงจังแน่นอนทุกคน แล้วก็ตั้งแต่สงครามโลกเนาะครั้งที่หนึ่ง เรื่องสิเป็นประมาณนั้น เกี่ยวกับญี่ปุ่นมาไทยอย่างประมาณนี้ เออ เราไปเบิ่งกันดีกว่าว่าสิเป็นจั่งใด โอเคไหม ขอเต็มจอไปเลย โอ้ซ้ายขวาพันซ้ายพันขวาอยู่นี่ โอเค เตรียมตัว three two one let's go
ชาติ เกียรติ วินัย
คือว่าแต่งตัวคือทหารไทยเออทหารญี่ปุ่นเหรอ
เรือรบญี่ปุ่นได้ยกทหารขึ้นบกที่จังหวัดชุมพร
ยุวชนทุกคนต้องไปหมด
ชุมพร
มันเป็นคำสั่ง ฉันเองก็ขัดไม่ได้
จะเอาไปให้หมดบ้านเลยไหมอะตายกันให้หมด
ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ย กูไม่เคยเห็นมึงประจันหน้ากับปัญหาอะไรสักเรื่อง
กูไม่ได้อยากเป็นทหารเหมือนมึงกับพ่อ กูแค่อยากกลับบ้านมากินข้าวเย็นที่บ้านกับแม่ กับมึง
With you มิตรภาพ คือถนนความฝัน ชีวิต ถูกกินเมื่อถึงช่วง มาแล้ว มันเข้ามาในแบบเป็นกล่องเป็นหยังหั้นเนาะ โดนไล่ล่า สายดูดหรือเปล่า นี่เนาะ ชื่อผู้กำกับ เอาเรื่อง
ผีเหรอ คือมัน มันเป็นยุวชนทหารที่ไล่กินคนครับ
シャム国に選択の余地はない。我々と共に任務を遂行する。
คือเขาต้องมาสู้ร่วมกันบ่ ไทยกับอัน
ไอ้เหี้ยนี่ทำกับคนของเราแบบนี้เหรอครับ
ญี่ปุ่น
มันไม่มีคนของเราแล้วแม่ตอนนี้มันมีแต่คนกับพวกที่ไม่ใช่คน
อู้ เรื่องเฮ้ยอย่าบอกว่าพระก็โดน จับมาได้ตัวนึง นี่นะพระเอกต่างๆ ในเรื่อง
เมฆหนีไปกับกูเหอะมึงอย่าไปตายเลย
สพหนึ่ง สมรภูมิคืนชีพเนาะ สงครามมนุษย์กินคน สงครามจะกัดกินมนุษย์ หนึ่งสิงหานี้ในโรงภาพยนตร์เนาะ ก็คือมื้ออื่นนั่นเอง มื้อนี้วันที่สามสิบเอ็ด คลิปนี้เราก็สิลงมื้อนี้เลย ก็ทุกคนก็เข้าไปเบิ่งกันได้เลย มื้ออื่นเนาะ อยู่ลาวก็น่าจะมีเนาะ ไปเสิร์ฟกันเบิ่งได้ โอเค ทุกคน ก็เป็นเรื่องที่แบบว่า เอาเรื่องอยู่เด้อ ถูกเกณฑ์ทหารไปหั้นแหละ แล้วก็มีซากศพมา แบบมันเข้ามาในกล่องหยังหั้นน่ะ มันไหลนำมา เออ เห็นบ่ ประมาณนั้น แล้วก็มีมาซอมบี้ แล้วก็น่าจะมีตัวเดียวเนาะเริ่มทำอิด แล้วก็เริ่มไปกัดคนนี้ไปคนนั้น เพื่อติดเชื้อไปเรื่อยๆ แล้วก็มีมาเรื่อยๆ แล้วไปเบิ่งกันได้เนาะว่ามันจะไปจบกันแนวใด พระเอกสิรอดบ่ สองคู่หู โอเคทุกคนทุกสำนี้มื้อนี้ก็มีแต่ส่ำนี้นะทุกคน ต่อไปในมาคลิปนี้หรือคลิปใดอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปสำหรับนี้ต้องกล่าวว่าสวัสดี SEEYOU มึงจะรีบพูดไปไหน ส่งเหี้ยอะไรครับเนี่ย